คร่าวหงษ์หินนะครับมาถึงบทที่สิบห้าตอนที่ห้าแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็นแบบสามแบบสามรสเหมือนเดิมนะครับก็คือ เอาภาษาล้านนาเก้าเง่านะตั้งบนนี่นะครับสีดำๆนี่นะครับ ก็เอามาเป็นตั้งเก้าไว้ เพื่อ เอาไปปริวัติเป็นภาษาปริวัติแบบที่สองนะครับและที่สามนะครับสีแดงๆนี่ลมเนี่ยครับ ในภาษาล้านนาเก้าเง่าของเปิ้นนี่นะครับเปิ้นสมบูรณ์แบบในตัวของเปิ้นอยู่แล้วนะครับถึงแม้ว่าจะมีมาหลายที่หลายทางเขียนได้หลายแบบนะครับ ก็ยังไงเปิ้นก็เป็นภาษาล้านนาอ่านได้นะครับตามหลักภาษาล้านนาทุกประการนะครับแล้วเอามา มาถ่ายทอดเป็นภาษาปริวัติแบบที่สองก็คือสีฟ้าเนี่ยนะครับ ก็คือการยืมเอาอักษรไทยนะครับมาทดแทนนะครับมาภาษา อักษรทางบนบนเนี่ยนะแล้วก็ประกอบคำขึ้นมากับแบบภาษาไทยนะครับ ผสมผสานกันไปนะครับ แต่ไส้ในนั้นมันเป็นอักษรล้านนานะครับ คนทั่วไปบ่สามารถอ่านได้นะครับอืมอ่านแต่มันก็จะถูกตัดบางคำนะครับบางคำมันบ่ตัดนะครับมันสำเนียงก็จะเพี้ยนไปนะครับ อย่าง เช่นอย่างเงี้ยอ่าตัวนี้ตัวขอไข่เนี่ยยืมมาเป็นตัวขะนะครับ ตัวมอม้ายืมมาเป็นตัวมะ ตัวรอเรือมายืมมาเป็นอ่าตัวละเนี่ยตัว อ่าพอพานยืมมาเป็นตัวปะอย่างเงี้ยนะครับอ่าอย่างเงี้ยอ่านว่า ขอแม่ห้ามเปิงอย่างเงี้ยขอแม่ห้ามเปิงอ่ะ ถ้ามาอ่านว่าขอแม่ล่ำเพิงเนี่ยมันก็ ไปกันใหญ่เลยนะครับมันไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเอาไว้ให้คนที่เปิ้นเฮียน ฮู้ภาษาล้านนามาอ่านดีกว่านะครับอ่าคนที่บ่เคยฮู้เฮียนภาษาล้านนาถึงแม้ว่าจะเป็นคนเมืองนะครับ อ่าเป็นคน ไทยภาคอื่นใดมาเป็นฝรั่งมังค่า หรืออาเซียนอะไรอย่างแล้วแต่นะครับ เพื่อมาอ่านสีแดงๆเพนะครับภาษาปริวัติแบบที่สามเพนะครับ ก็คือปีสองแปดนะครับเปิ้นมีข้อตกลง การปริวัติภาษาล้านนา อ่าอนุมัติให้มีเขียนแบบอี้ได้นะก็คือเอา ภาษาไทยนะครับอ่า มาเขียน สะกดตามคำอู้ที่ ที่ออกไปทางภาษาล้านนาเปิ้นออกไปเปิ้นอู้อย่างไร อ่าเสียงเอาไม่ได้เอาภาษาไทยสะกดไปตามนั้นนะครับอ่าอ่านว่าคอแม่ห้ามเปิงอ่ะก็ทั้งร่มนี่ก็เขียนว่าคอแม่ห้ามเปิงเห็นไหมครับ อ่าสะกดไปตามนั้นนะครับ แต่ก็ยังว่านะครับอ่าภาษาไทยกับภาษาล้านนาอ่าระบบการผันเสียงมันบ่เหมือนกันนะครับ มันก็จะตรงจะตัดก็เป็นบางคำนะครับนะ อ่า อย่างอี้นะครับอ่าอย่างเช่นอย่างอี้ ภาษาอาเสียงโทพิเศษเนี่ยนะ เสียงโทพิเศษเนี่ยเปิ้นบ่มีวรรณยุกต์โทพิเศษมาฮื้อนะครับ เพราะว่า ระบบมันบ่เหมือนกันนะนะที่ผมอธิบายไว้ในวิดีโอ ที่แนบมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับให้ไปเปิดดูนะครับ อย่างบนภาษาล้านนาเปิ้นอ่านว่าอย่างนี้นะครับฮื้อนะครับโทพิเศษเสียงโทพิเศษฮื้อนะครับ พอมาเขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สองนี่นะครับ ก็เขียนเต้าอี้พวกก็อ่านว่าฮื้อเหมือนกันนะครับเพราะอย่างเพราะตัวนี้มันเป็นตัวหะนะครับไม่ใช่ตัวหอหีบนะครับอ่า ต้องอ่านตัวบนพ้นตามหลักภาษาล้านนานะครับอ่าก็อ่านฮื้อได้เหมือนกันนะครับ แต่พอมาเขียนทั้งรูปไม่หรอกครับอันนี้เอาภาษาไทยมาเขียนนะครับ อ่าถ้าเราเขียนว่าอย่างนี้อ่านว่าอะไรก็แต่งฮื้อ ฮื้อมันก็โทธรรมดาแหละครับ อ่ามันต้องอ่านตามหลักภาษาไทยนะครับทั้งรูปนี้นะครับเอาภาษาไทยมาเขียนมันต้องอ่านตามหลักภาษาไทยนะครับ อ่าแต่งฮื้อเพราะนั้นบ่มีวัน วรรณยุกต์โทพิเศษมาฮื้อนะครับผมถึงเอาจุดประดับไว้นะครับฮื้อฮื้อหูไว้ว่าอ๋อนี่นะครับ ต้องอ่านออกเสียงโทพิเศษนะครับบังคับผมได้อธิบายไว้ในวิดีโอแล้วนะครับ สำหรับยอยักษ์นะครับ ยอยักษ์ถ้าเป็นตัวยอยักษ์โดดๆแล้วนะครับอ่าก็ยืมมาจาก ตัวเนี้ยนะครับ อ่ายืมอ่า ยืม ยอยักษ์เนี่ยมา มาทั้งแบบสองแบบสามเนี่ยยืมมาเป็น แทนตัวเนี้ยอย่างเงี้ยนะครับตัวยอนะตัวเนี้ยนะอ่านว่ายินนะครับเนี่ยตัวโดดๆอย่างนี้นะครับแต่ถ้าสมมติว่าตัวประกอบเป็นอยอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะ อ่าออกสำเนียงไปดังยอยักษ์ไทยนะครับอ่ายานะครับอ่ายูยาอย่างยากนะอย่างนี้นะครับอ่า อ่ามีนำตัวนะครับเขายอหญิงนะครับอืมยอหญิงนี่ก็แทนเอามาแทนตัวยะในภาษาล้านนานะครับก็ออกสำเนียงไปดังยอยักษ์ไทยเหมือนกันนะฮะก็อย่างเช่นอุญญาณสัญญาณสัญญาอย่างนั้นนะครับ ประการสุดท้ายนะครับอ่าใน ภาษาล้านนานะในเสียง เสียงกำที่มันเป็นเสียง เสียงจัตวานะครับ จะออกได้ลึกกว่ายาวกว่าต่ำกว่าในภาษาไทยนะครับ เพราะนั้น โดยเฉพาะไอ้เสียงยาวเนี่ยนะฮะอย่างเช่นตัวนี้นะฮะ ภาษาไทยก็อ่านว่าไปหลาย ไปหลายหลืบนะฮะ ไปหลายหลืบนะ ในภาษาล้านนานั้นต้องอ่านว่าไปหลายหลือนะไปหลายหลือ มันลึกกว่าต่ำกว่าไม่ห่างเสียงตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอย่างนั้นคำนี้เพียงแต่ว่าฮือ ผู้ที่จะมาเข้ามาอ่านแบบนี้นะอ่าก็ถ้าจะอยากจะได้สำเนียงล้านนา อ่าที่ใกล้เคียงแล้วก็ก็ เพื่ออ่านตามกฎเกณฑ์ที่ผม อ่าบันทึกไว้ในวิดีโอแล้วนะครับ อ่าขอเชิญติดตามเลยนะครับ ขอแม่ห้ำเปิง ไปหลายลืบจัน เพราะกำแต่งฮือ ป่ามา ลังได้ ตอบแล้ว จ้องจักมาหา อเนกจา ตามมาตอบข้า คือมันหมดกำอย่ามีหมอกฟ้า ติดตัวมา ต่อจัก ปอขอแม่หัน แต่ข้าลูกฮัก อย่าถือป่อเจ้า บิดา วิงมาลาตา ได้ยินว่าจา แห่งกรรมมาลาลูกฮักเป่งปล่อย ก็หันจีง บอกขึ้นตอบถอย กึดกองดู ที่สัน ก็ดูสมเหมือน ดังเจ้าว่านั้นทุกบาทคอ ก่อนกำ หันแก่ลูกฮัก นั้นแควนนานาม ลวดฮับเอากำกำมันตอบต้อง แม่จักหีบเมื่อเพราะมีอ่วงของ พระองค์ทองลูกฮัก ฮับเอาขันอันไปเจิญจัก ว่าจักปอกเข้า เมืองเมือง ส่วนพระ บพิตร เจ้าแต้นคำเหลือง มีมโนเนืองปิติสว่างสูง จื่นบานใจใครจะอวดอู้ ถามไปมาตอบสั้นแต่งอุบายฝูไปนี้นั้น หันหนอเจ้า นางงาม บ่หูคัก ก็ทรงสักถาม จอมนงรามวิมาลาเจ้า ว่านั้นเป็นภาย สามนางนอนนาว ลุกตีได้มา เหล่านี้ ลุกตีได้มา เหล่านี้